สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับอีกหนึ่งที่นะคะ ที่บรรยากาศดีๆค่ะทุกท่านเหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ บ้านพร้อมที่ดินหนึ่งไร่มีโฉนดค่ะ ตัวบ้านมีสามห้องนอนสองห้องน้ำมีห้องโถงใหญ่กว้างๆนะคะ มีรับแขกได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะทุกท่านกว้างขวางพร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะคะ สบายๆค่ะ ราคาแปลงนี้นะคะ สามล้านห้าแสนบาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินหนึ่งไร่นะคะ อยู่ติดกับระยองบุ๊กไซด์วัลเล่นะคะ บรรยากาศดีค่ะ วิวสวยน่าอยู่นะคะ ด้านนอกบ้านมีศาลานั่งชิลๆสองหลังด้วยกันค่ะ มีชั้นลอยนะคะสำหรับชมบรรยากาศยามเช้าด้วยนะคะ มีพื้นที่สำหรับทำเป็นลานกางเต็นท์ค่ะ เวลามีเพื่อนมานะคะทุกท่านปาร์ตี้นอกบ้านได้สบายนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ อยู่ห่างจากถนนหนึ่งร้อยเมตรนะคะ มีเพื่อนบ้าน อยู่ใกล้กับร้านกาแฟสามกิโลเมตรนะคะ สามารถไปทะเลได้นะคะท่านสบายๆค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงบรรยากาศจริงนะคะ ติดต่อนัดหมายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ สอบถามเพิ่มเติมกันได้โดยตรงนะคะ พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะคะ พร้อมกับบ้านอยู่อาศัยกันได้เลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ ทุกท่านร่มรื่นมากๆ ราคาเหมาแปลง สามล้านห้าแสนบาทค่ะ สนใจเน้นโทรนะคะทุกท่าน เพราะทางด้านของแอดมินเพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ